คือกันคือกันคือกัน
สวัสดีครับผม
คือกัน
ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม
ทีนี้ว่าของวิชาแก้กายออกมาบ่
เจ๊กล้า
แล้วนี่เดี๋ยวออกมาว่าเดี๋ยว
มาเบิ่งบรรยากาศ
วิชาเจ้าของมาใส่แต่ว่าวิชาเสียมมาเลย
ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับผมหยอกกันครับผม
วิชาแกกล้าท่านอันเพิ่นให้เป็นส่วนอัน
เออ ถ้าบวชเป็นพระเนี่ยหอได้ผมได้ว่ายังน้ำน้ำได้ผมได้
เออ ไปกินข้าวอ่อน
ยังน้ำน้ำที่นะ
สวดบ่ได้อ่ะ
พอยามน้ำมึงไหนน้ำท่วมวัดอ่ะ
สองวันที่บ่ทันได้ ต้องมีคน
อย่างว่าว่าเจ๊
ถ้าบวชเป็นพระยางน้ำน้ำได้เสย ยางออกมาจากวัดนะ น้ำท่วมวัดพระบิณฑบาต
พวกผมก็เน้นหน่อยเด้อผม
พระบิณฑบาต
เป็นพระเด้อ ผมบ่เป็นพระเนาะ
มาฟังเพิ่นคุยหยังกันครับผม
บวชจักพรรษาสิ 30พรรษาตอนนี้โตอยู่เท่า
อัน
เออ
ไหร่ 25
เออ
รีแลกซ์ครับผมหลังจากที่ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วครับผม
เล่ยางพาน้ำมานะ
ฮะ
นี่เหรอบวช30พรรษาตอนนี้โตอยู่เท่าไหร่25ปีครับมึงบวชยังไง30 พรรษา
บวช บวช บวชได้อะ
บัดนี้ ว่าของหอเนี่ยดิยายพ่อปอกไว้
เออ
จำข้อมาจีกระหม่องเลย
ผู้ใดเว้านำ ผู้ใดเว้านำ
บอกเป็นเนาะ โอ้ยไฟแยงตาเลย
อันนี้อันบวชหลายจนหัวเถิกเนี่ย
ภาษาแกภาษาอ่อนกับผมเนี่ย
มาหากัน แต่ว่าย่ำ
มาบวชหลายบวชบ่สึกอ่ะ
มาเคลื่อนนี่เมื่อวันมาหาย่ำเคลื่อนอ่ะ
สึกทอ
ย่ำขึ้นไปเที่ยวย่ำมาเคลื่อนเหรอ
เพิ่นบอกกันสึกอ่ะ
ตีสี่มาวัด
บวช หลายจน หัวเถิกจนผมบ่เกิดเอาที่เรากูนหลายอ่ะ
ตีสี่มาวัดไปบิณฑบาตเนาะมานี่ไปเสียตำหัวเขาขาดก็เลยอะไรขาดจริงเนี่ย
เตี้ย เตี้ย โอ้นี่เดี๋ยวหัวหนูไหมเหรอ
นี่แหละครับทีมงานเพิ่นหยอกกันครับ
ยังต่ำมั่วมันเดียว
แต่ละทุนแต่ละทีมแต่ละชุดครับผมกับผลอีกชุดหนึ่งครับผมครับผม แต่ละทีมนี่ก็จะ บางทีมก็มีโชเฟอร์รถ เขาร่วมนำครับเป็นการหารายได้พิเศษนำครับ เพิ่งขับรถ เวทีนำแล้วก็ติดตั้งไฟติดตั้งเวทีซอย ติดตั้งฉากซอยกันเพื่อเป็น รายได้อีกทางหนึ่งครับผม ทั้งหมด ทีม เวทีโครงสร้าง19คนครับ ยังบ่รวมทีมประดับอีกด้วยครับประดับอีกชุดหนึ่งครับประดับหมายถึงว่า ฉากครับ ฉาก คือทีมโครงสร้าง19คนอาจจะภายใน19คนอาจจะ มาอยู่ในทีมฉากก็มีนำแน่บางส่วนแล้วก็มาอยู่กับทีมไฟ LED บางส่วนนะครับ รวมๆแล้วครับ ทีมคอนวอยตามสายตาผมว่ามีแล้วบ่ต่ำกว่าเกือบ30คนครับ นี่ครับ อันนี้ถือว่างานสำเร็จไป 90% แล้วเด้ครับนี่ เหลือแต่สิ ดึงไฟคานขึ้นครับ ดึงไฟคานขึ้นพวกไฟบีมไฟหยังก็ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับ ถือว่าผ่อนคลายแล้วครับผม เสร็จสรรพตรงจุดนี้เพิ่นก็สิไปอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนอนเลยนอนเบิดคืนเลยครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอนแต่ว่านอนครับ พู้นแหล้วครับเลิกงานแล้วตี 6 โมงเช้าพู้นจั่งสิลุกขึ้นมาจัดการเก็บเวที ก็ถือว่าได้พักผ่อนอยู่ครับผม
จำอ่ะ จำอะไร จำ
ขาดแล้วก็มีสองผืน
สายขาวเขาหลัก
บ้านนี้มึงมาล้ำบ้านนี้เพิ่นมักเต้น
ไล่สายลำโพงแล้วครับผม มอนิเตอร์ครับ สายมอนิเตอร์ ทีมเครื่องเสียง
บนหาปักตัวผู้กับตัวแม่มาให้หมดเลย
พามาเบิ่งทีมงานปูสาด สาดบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ บ่ค่อยมีปูสาด แต่ว่าเป็นสนามหญ้า พอเหลื่อมตาไฟ
สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวค่อยดูไปมาแล้ว
เพิ่นย้านบ่มีหม้องนั่งค่ะ
มาชมบรรยากาศ
เพิ่นย้านบ่มีหม้องนั่งสวัสดีค่ะ
อืม คือบ่มีสาดเนาะบ้านคือบ่มีแต่เก่าทะเลสาบหลายเนาะ
ยายอยากดูเหรอ
ยายก็อยากดูนี่อันนี้ FC ตัวจริง
โอ้แม่บ่ได้เคยมาบ่จ้า
ไอ้แม่เคยเบิ่งหมอลำบ่
เคยเบิ่งแต่คณะอื่น
คณะนี้ไม่เคย
พวกระเบียบพวก
โอ้แต่ว่าสาวน้อยบ่ได้มา
เพราะว่าบ่ได้ติดเราบ่มีรถไปเราก็เลยไปบ่ได้
อ๋อเราบ่มีรถไป คนนี้มีรถไปก็เลยว่ามาถ้าบ่มีคนอีกก็บ่ได้มา
รถมาสองคันนะจ๊ะ
โอ้รถยนต์มาสองคันนะคะ วันนี้
บ่มีหยังนะครับ
เดี๋ยวผมจะยินนะอนุชป๋าโก้
โอ้ รู้จักป๋าโก้อีกครับผม
รู้จักเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ป๋าโก้คนขับรถทัวร์แดนเซอร์ดูตลอดดูทุกคน
ดูทุกคนขอบคุณมากเลยครับพี่
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มากดติดตามให้หมดเลย ต้องให้รนเนี่ยแม่
กดติดตามเหมือนแล้วบ่ค่ะ อันนี้กิติมากับกดติดตามแล้วบ่ค่ะ คุณครูกดติดตามนะจ้าเด้อ
เอาคุณครูเอานี่
เออ
ยังไม่ใช่บัตรนี้
อันนี้อะไรคะ
อะไรใน YouTube หรือว่าอะไรเนี่ย
คุณครูค่ะ
YouTube ดิ
คุณครู
เออ
คุณครูนะคะคุณครูมาหาหมอค่ะ
คุณครูผมไม่ได้เล่นเฟซ คุณครูครับ ผมไม่ได้เล่นเฟซอันนี้ YouTube ป่ะเนี่ย
ตำบลน้ำคำจ้า
ผมไม่เอาเฟซ
น้ำคำ YouTube
YouTube ครับ คุณครูมันอยากเห็นหน้าเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นอยาก
โสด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 
ข้างหลังไม่โสด
แล้วพอเรา
อย่าไปดู
ผู้ใดหันหลัง
อย่าไปดูในช่องของแกหมดเลย ออกช่องของแกหมดป๋าโก้ช่องป๋าโก้เนี่ยสุดยอดผมตามตลอด
ครับผมครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูคลิปนะครับกำลังอัพคลิป
ป๋าโก้คนอุบล
ครับผม
เออ
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ผมอยู่กรุงเทพแล้วผมมาบ้าน
กล้องชัดมากเลย
ที่ไอ้บ้านน้ำคำนี่สุวรรณนี่แหละ
โอ้อยู่สุวรรณเนาะ
เออก็เลยมาดูดิ
วันนี้มาดูสดแล้ว
ดูสดเลย
โอ้
นี่
ถามว่าเราหน้าชัดไหมหน้าชัดไหม
ครับขอบคุณพี่เป็นครับที่รู้จักป๋าโก้ครับผม
ป๋าโก้โอ้ยผมรู้จักเลย
ครับผมขอบคุณทุกการติดตาม
ช่องยูทูบของสาวน้อยผมดูหมด
ครับผมครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานยูทูบเบอร์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้
เอาพี่น้อง
เอาไว้สำนีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้คนไปอยู่